สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมลูกค้านะครับ ที่อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ผมส่งมอบรถ LW330KN ไว้ 1 ตัวนะครับ 1 คัน นะครับ คันนี้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถยกได้สูงสุด จากพื้นไปถึงท่อนะครับ 4.6 เมตรนะครับ บุกี้ จุได้ 3 คิวนะครับ คนจะ นะครับ วันนี้มาถ่ายทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมวิธีการทำงานของ โรงไม้สับนะครับ พื้นที่ภาคใต้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ สูบเชื้อเพลิง ตัวรถ สูงสุดตอนนี้คือตามมาตรฐานขนส่งก็คือจากพื้นด้านล่างนะครับ สังเกตว่าพื้นด้านล่างนี้นะครับ จะสูงจากพื้นด้านล่าง ขึ้น รั้ว6เส้นตัวนี้คือ 4 เมตรนะครับ ก็สูงสุด 4 เมตร ส่วนรถตักเรายกได้สูงสุดที่ 4.6 เมตรนะครับ ที่ท่อ นะครับ อันนี้จะตักได้สะดวกและก็รวดเร็วกว่านะครับ แล้วก็แต่ เนื่องจากว่าความจุแล้ว ปริมาณ น้ำหนักจะเบานะครับ ไม้สับไม้ชิปกลุ่มนี้นะครับ ลูกค้าต้อง เขาเรียกอะไรทำจอมปลวกบนหลังรถอีกนะครับ ก็สูงอีกประมาณ 50 เซนนะครับ ช่วง ระหว่างที่ ทำจอมปลวกตรงนั้นอาจจะช้าหน่อยนะครับ ก็ถ้าจะให้สะดวกจริงๆ อาจจะต้องใช้ตัว LW 550 ของเราเลย ตัวนั้นจะยกได้ 5.6 เมตรนะครับ ประมาณ 5.5 5.6 เมตรนะครับอาจสามารถเทได้โดยที่ไม่ต้อง เขาเรียกอะไรไม่ต้องใช้คนในการทำนะครับ แล้วเทได้สุดเลย ตัวนี้อาจจะ ช่วง ทำจอมปลวกอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าตอนนี้ลูกค้าเริ่มชินนะครับ แล้วก็ เรียกอะไรขับ ได้อย่างมั่นใจนะครับ รถคันนี้ลูกค้า ซื้อมาประมาณสัก ผมมาส่งมอบประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมานะครับ ลูกค้าบอกว่าใน 1 วันใช้อยู่ประมาณ 10 ชั่วโมง ประมาณ 9-10 ชั่วโมง ฉะนั้น เราเข้ามาเช็คทุก 250 ชั่วโมง นั่นแสดงว่า ใน 1 เดือนน่ะ จะต้องมีช่างเข้ามาเปลี่ยนถ่ายของเหลวครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้คุ้มค่ามากนะครับ เพราะว่าตักได้วันประมาณสัก 5-10 พ่วงนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 6-7 พ่วงอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นโรงงานขนาดกลาง นะครับ ก็ถือว่าเป็นธุรกิจหนึ่งในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ที่ซื้อไม้ยางพาราอาจจะเป็นปลายไม้นะครับ ปลายไม้หรือ กลุ่มไม้เบญจพรรณต่างๆ ที่กฎหมายอนุญาตนะครับ ก็นำมาสับเป็นไม้ชิ้นแล้วก็ผสมไปเพื่อส่งเป็นวัตถุดิบเชื้อเพลิงให้กับโรงงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น SCG นะครับ โรงงาน หุงต้มอื่นใดก็ สามารถ ใช้ไม้ชิปตัวนี้ได้ก็เนี่ยผมปล่อยระยะเวลาไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมถ้าสนใจรถตักของ XCMG นะครับ คิดถึงผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ โทรที่เบอร์ 0864914246 นะครับ ผมเจนดูแลพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้นะครับ แต่ว่า ภาคอื่นผมก็พร้อมจะให้ข้อมูลนะครับ เพราะว่าเราสามารถขายได้ทุกพื้นที่ ในประเทศไทยนะก็ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหน ล่าสุดนี้ลูกค้าถามรถเครนมานะครับ จากขอนแก่นผมก็ดูแลให้นะครับ รถตักมันจากอุทัยธานีนะครับ สอบถามมาผมก็ให้ข้อมูลไปให้เหมือนกันนะครับถามว่าเราดูแลได้ทั่วถึงไหม ผมส่งมอบแล้วนะครับ จะมีช่าง วนไปดูแลท่านทุก หรือตามรอบในการซ่อมบำรุงแน่นอนนะครับสังเกตได้ในวิธีการตักนะครับ ก็เชื่อใจผม เชื่อใจ XCMG นะครับ แล้วก็ถ้ามั่นใจ XCMG มั่นใจในตัวผม ผมพร้อมจะให้ข้อมูลแล้วก็ เสนอราคาสำหรับทุกท่านนะครับ อย่าลืมติดต่อ ผมมาได้หากสนใจนะครับ รถตักของ XCMG นะครับเจน XCMG OCR Thailand นะครับโทรที่เบอร์ 0864914246 นะครับ ขอบคุณนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะปล่อย ไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ อย่าลืมขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และเข้ามาชมในทั้ง Facebook Line แล้วก็ YouTube นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ